สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับ เปิดดำเนินธุรกิจมามากกว่า สิบแปด ปีนะครับ วันนี้มีรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับ หรือที่เราเรียกว่ารถคอกเพลาลอยนะครับสองแบรนด์สองยี่ห้อนะครับ ของ เขาเรียกว่าอะไรอะรถชั้นนำของประเทศไทยและการสำหรับกระบะเชิงพาณิชย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์ Isuzu แบรนด์ Toyota นะครับผมซึ่งจอดอยู่ณตรงนี้แล้วนะครับ เป็นตัว Isuzu D-Max Spark สามจุดศูนย์ นะครับ กับ Toyota Revo สองจุดแปด J Plus อยู่ด้านหลังนะครับผม รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง ภายในเป็นยังไง ราคารถเท่าไหร่ ของแถมมีอะไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับลูกค้า นะครับ สามจุดศูนย์ เอส นะครับผม เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซล นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้านะครับ สี ดำนะครับ ตัดสีขาวนะครับผม สีดำตัดสีขาวนะ คันนี้นะครับ ฝากระโปรงจะเป็นสีดำนะครับผม ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ สีฝากระโปรงนะครับ เป็นดำขาวนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตำรวจนะครับ ขนส่งนะครับผม ของผมลงเล่มเรียบร้อยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อคู่หน้าเป็น ที อี สามเจ็ด หลอดแดงนะครับผม ที อี สามเจ็ด หลอดแดงนะครับผม คู่หน้านะ คู่หน้าลูกค้านะครับ จัดทรงซิ่งมาให้แล้วนะครับสำหรับรถกระบะเชิงพาณิชย์คันนี้นะครับ ตัวรถเป็นตัวรถตอนเดียวนะครับ ตัวรถเป็นตัวตัวรถตอนเดียวกระบะเชิงพาณิชย์นะครับผม ซึ่งคันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าตัวรถเป็นตัวรถสีขาวนะครับ ตัวรถสีขาวฝากระโปรงสีดำนะครับ ช่วงล่างผมเซ็ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำหนัก สาม ตันขึ้นนะครับ สาม ตันกว่าๆนะครับ คันนี้ช่วงล่างทำมาให้แล้วนะครับ เพลาเป็นเพลา Isuzu L นะครับ เพลาเป็นเพลา L นะครับ กระทะเป็นกระทะโปนะครับ รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ขอบ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ขอบไหนเอ่ย ผมขอดูขอบยางแป๊บนึง เอ็กซ์ ซี ดี ขอบ สิบห้า นะครับ คู่หลังยางบรรทุกปี สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ปี สองศูนย์สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมดูปียางให้ก่อน ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่าย อ่า สัปดาห์ที่ สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยางคู่หลังนะ ปีนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รัดด้วยคอกเหล็กนะครับ มาพร้อมคอกเหล็กนะครับ คอกเหล็กทั้งลำนะครับ ผมทั้งลำนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ โชว์แล้วนะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ผม สามจุดศูนย์ ดีเซลเนาะ คันนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ แหนบฝั่งละสิบ โชคฝั่งละสองนะครับ ทั้งหมด สี่ ต้น แหนบฝั่งละสิบนะครับ สามตันขึ้นแน่นอนคันนี้ นะครับ ไม่ว่าจะบรรทุกผักผลไม้ปลาทุเรียนนะครับ ไปต่อได้หมดเลยนะ ต่อยอดธุรกิจลูกค้าได้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน ด้านในนะครับ ด้านใน ด้านในนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยซิ่งนะครับผมพวงมาลัยซิ่งนะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไทเทนะครับผมแอร์เป็นแอร์มือหมุน นะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังกระจกไฟฟ้านะครับนะกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เกียร์ manual นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีดีเซลคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องกันลูกค้าบางคนเอ้ยรถแต่งทรงซิ่งมาเลยเครื่องยำแน่นอนเครื่องเละแน่นอนเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน นี่นะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้าดูเลยนะครับผมลูกค้าดูห้องเครื่องรถผมเลยครับ ใหม่เอี่ยมนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับใหม่เอี่ยมรถพร้อมใช้งานแก้มซ้ายขวาไม่มีแกะนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่สีต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบแผ่นเพจของ Isuzu หมุดดำอยู่ครบนะจ๊ะคันนี้นะครับ สวยๆเลยสำหรับ Isuzu คันนี้นะ Isuzu All New นะครับปี สองพันสิบเก้า เครื่อง Spark สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้เดี๋ยวไปว่าราคากันท้ายคลิปนะตัวนี้สามตันกว่าได้นะครับผม ถ้าไม่ชอบใจอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันหน้างานคันนี้รถสวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่ง ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือของของนนท์นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลนะครับผม แล้วตัวรถนะครับเป็นตัวรถ ปี สองพันสิบเก้า นะตัวนี้มาพร้อมกับสีเทารถเดิม body เดิมนะครับเพิ่มเติมคือช่วงล่างที่ผมเซตใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถโดยรอบกันนะครับผมคันนี้นะครับกระจังหน้าสีดำตัดสี เขาเรียกอะไรนะสีโครเมียมนะครับผมตัดชุดแต่งโครเมียมของตาโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเขาน่าจะเป็นหน้าตัดนิดนึงนะครับหน้าตัดของรีโวนะตัวรถเป็น กระจกตัวนี้นะครับจะต่างจากตัว All New ก็คือจะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวฝาครอบกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นสีสแตนเลสนะครับผมสีสแตนเลสนะแต่คันนี้คู่หน้าผมไม่ได้ให้แม็กซิ่งไปนะเป็นแม็กเดิมโรงงานของ Toyota Revo เขานะครับเป็นแม็กเดิมของ Toyota Revo เขาแล้วก็ มาถึงช่วงล่างนะครับด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังคันนี้นะครับเพลาจะเป็นเพลา พี ซี ที วาย นะครับมาพร้อมกับแม็กของแม็กอ่าเขาเรียกว่าแม็กแม็กบรรทุกนะครับผมแม็กบรรทุกรัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับขอบสิบห้านะครับตัวนี้ยางปีคู่หลังตัวนี้ปียางจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมปีเดียวกับตัวรถเลยแต่ความพิเศษของคันนี้จะได้คอกแซมเลดไปนะครับคอกแซมเลดนะครับผมคอกแซมเลดนะเดี๋ยวไปดูด้านในด้านในของรีโวคันนี้เขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในด้านในนะครับจะมากับเกียร์ manual นะครับผมพวงมาลัย power นะกระจกพับไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน central lock ให้เนาะแต่ตัวรีโวจะแตกต่างจากตัว Isuzu นะครับซึ่งตัว สองจุดแปด เนี่ย มันจะมีคอนโซลกลางให้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ จะเป็นเบาะเรียบยาวนะครับ แต่ตัว สองจุดแปด จะมีคอนโซลกลางให้ มีระบบให้เลือกขับขี่นะครับ ระหว่าง Eco กับ Power นะครับ Eco Mode กับ Power Mode เครื่องเสียงจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ บลูทูธได้นะคันนี้นะ นะครับ ก็คันนี้เลขไมล์อยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันกว่าโลนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน เนาะคันนี้นะครับผมเบาะภายในเป็นเบาะผ้ามันต่างกับตัว Isuzu ครับ Isuzu เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังยาวแต่อันนี้เบาะผ้าแยกมีคอนโซลกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ลูกค้าถามว่าเอ๊ะรถปีใหม่ๆทำไมมาเร็วจังเรื่องเล่นรถสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูนะจ๊ะนี่นะครับผม คันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับตัวรถแผ่นเพจที่เดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับตากล้อง insert ให้ลูกค้าดูทุกจุดเลยครับน็อตไม่มีขยับสีไม่มีทำนะครับ คันนี้รถสวยสภาพดีเลยนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกผมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมงัดให้ดูด้วยแก้มจริงไม่จริงนะครับนี่น็อตเดิมนะครับนี่ งัดให้ดูเลยนะครับให้เห็นกันจะๆเลยนะครับผมรถสวยครับคันนี้ Toyota Revo สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทะเบียน หกศูนย์หกห้า ถ้าชอบ Revo ก็เอา Revo ถ้าชอบ Isuzu ก็เอา Isuzu นะครับอันนี้ก็อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับตัวรถให้ลูกค้าเห็นข้อแตกต่างของทั้งสองคันและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูราคากันเป็นยังไงครับชมรถสองคันนี้ไปแล้วนะครับ Isuzu กับ Toyota นะครับตัวทั้งตัว Revo ทั้งตัว D-Max เนาะนะครับผมอ่ะว่ากันถึงเรื่องราคานะผมมามันก็ จะลดลดราคาเหนื่อยๆหน่อย <laughs> นะครับผมผมลดไม่ค่อยสนใจค่าคอมมิชชั่นผมเองหรอกนะครับเพื่อลูกค้าได้รถใช้นะครับผมยินดีหมดนะครับผมก็ Isuzu คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับผมจัดให้จุกๆเลยนะส่วนลด สองหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม คันนี้นะครับใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับผมใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถกระบะเชิงพาณิชย์คันนี้ผมวารันตีในส่วนของตัวรถให้หนึ่งเดือนสามสิบวันจากทางร้านนะครับและนะครับผมรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับรถทำกินวิ่งทุกวันต้องคู่กับบริการฉุกเฉินสองปีเอาไปเลยครับผม บริการฉุกเฉินให้สองปีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแบตหมดยางแตกน้ำมันหมดนะครับผมมีรถสไลด์ให้ลูกค้าใช้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวนครั้งครั้งละหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผมให้ใช้ฟรีสองปีติดรถไปเลยท่านจะไปเสียที่ไหนสไลด์ฟรีตลอดสองร้อยโลกิโลเมตรที่สองร้อยหนึ่งลูกค้าเสียกิโลเมตรละห้าบาทนะครับผมกิโลกิโลเมตรละห้าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรถ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ คันนี้นะรถสวยสภาพดีนะครับจัดให้ไม่ขัดอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับส่วนด้านข้างซ้ายมือนะครับซ้ายมือจะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับทะเบียน หกศูนย์หกห้า คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแส สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นดูมาจากเซลล์นนท์นะ เอาไปเลยส่วนลด สามหมื่น เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ warranty และจากทางร้านให้ หนึ่ง เดือนนะครับสามสิบ วันนะครับหรือ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนเนาะแล้วก็คันนี้นะครับผมมีในส่วนของ บริการฉุกเฉินให้เหมือนกัน สอง ปีนะครับรถสไลด์ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับผมจัดให้นะครับและย้ำนะครับทั้งสองคันนี้ที่อยู่ทั้งซ้ายขวาของผม รถมีการตรวจวิศวกรขนส่งนะครับผมลงเล่มแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับสำเนาจะมีการแจ้งใช้งานในส่วนของตัวเพลาตัวคอกนะครับติดให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าออกไปแล้วจะมีปัญหาขนส่งมีปัญหากับตำรวจไม่ต้องกลัวนะครับผมดูแลให้อยู่แล้วนะครับไม่มีผิดกฎหมายออกไปวิ่งหาเงินได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าสนใจเข้ามาคุยกันนะครับผมราคาตามที่พูดไปแล้วนะครับรถดีการันตีคุณภาพรอลูกค้าอยู่นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับสองคู่สายแอดมินยินดีให้ลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดนะครับ Facebook Fanpage YouTube ฝากติดตามกันด้วยนะครับลองเข้าไปดูกันว่าหารถรุ่นไหนปีไหนยังไงเนาะ รถกระบะทำมาหากินต้องไว้ใจ ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับดูแลลูกค้าเหมือนคนในครอบครัววันนี้ขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับลูกค้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ